อ่ะ ใบรับรองบัณฑิตนิพนธ์เนอะที่เข้าไปในห้องสำนักงานคณะครุศาสตร์ ก็จะเห็นเล่มส้มๆเนอะตั้งไว้เป็น กองๆนะคะเอ่อรอคนเซ็นนะคะ อาจารย์นิเทศ จริงๆอาจารย์นิเทศไม่มีกอไก่การันนะ ลองไปดูพจนานุกรมดูนะคะ เอออาจารย์ก็เซ็นไปแล้วล่ะ <laughs> นะคะ คำว่านิเทศถ้าเป็นคำกริยาจะมีกอไก่การัน แต่ถ้าเป็นคำนามอยู่แล้วเนี่ยกอไก่จะไม่มีเนาะลองไปเปิดดูอีกทีหนึ่งไปเช็คเนาะอย่าเชื่อในสิ่งที่เขาพูดนะ อาจารย์พูดก็จริงนะ แต่ว่า <laughs> ก็ต้องไปช่วยกันเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ ก็อาจารย์ต้องเซ็นนะคะ ประธานเซ็น คณบดีเซ็น สำหรับเล่มรายงานวิจัยที่อาจารย์ที่จะส่งส่งอาจารย์ ก็ ปิดหน้านี้ทิ้งซะนะคะ ยังไม่ต้องส่งนะคะ แต่ทำพลางไว้ก่อน เพราะว่าอาจารย์นิเทศเราก็ยังไม่รู้ว่าคือใครเนอะเออก็จะเป็นอาจารย์ผู้สอนแทนก็คืออาจารย์เนอะวางไว้อีกรอบหนึ่งเออ ชื่อนามสกุลอาจารย์นะผิดตลอดนะคะ บัณฑิตนิพนธ์นี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาหลักสูตรก็ต้องเป็นหลักสูตรของเราเนอะเออ มาดูบทคัดย่อค่ะ หัวข้อบัณฑิตนิพนธ์ต้องผ่านการรับรองจากอาจารย์นิเทศ ต้องผ่านการรับรองจากอาจารย์ ที่ สอนประจำวิชาก็คืออาจารย์ธิดารัตน์ นะคะ อาจารย์ธิดารัตน์ให้ผ่าน อาจารย์นิเทศอาจจะไม่ให้ผ่าน ก็เรื่องของอาจารย์นิเทศนะ เราคนละคนกัน เราได้ประโยชน์ในการที่เรียนจบวิชาอาจารย์แล้วได้เกรดตามความเหมาะสมที่คุณส่งงาน แล้วคุณก็เอาอันเนี้ยไปส่งอาจารย์นิเทศอีก แต่อาจารย์นิเทศอาจจะไม่ปลื้ม ท่านก็อาจจะปรับให้เราปรับ ถือว่าเป็นการเรียนรู้เนาะ เออ ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะคะ อย่าไปคิดว่า เอ้ย มันไม่โอเคเลยนะคะ เธอได้เกรดแล้ว เธอจะเอาอะไรกับหนึ่งงานที่เธอจะเอาทุกอย่างเนาะ ถ้าโชคดีอาจารย์เขาโอเค ก็ถือว่า อ่ะ ก็ลดภาระงานลงนะคะ แต่ถ้าไม่โชคดี ก็ถือว่า อ่ะ ได้ทำแล้วหนึ่งเล่มนะคะ เอ่อ เล่มถัดไปก็ ก็ไม่ยากเกินไปแล้ว เพราะว่าเรารู้ประสบการณ์แล้วนะคะ บทคัดย่อนะคะ สิ่งที่เขาต้องมีกันก็คือ ถ้าบอกไปเลยว่าวิจัยเชิงทดลองนะ ผู้อ่านเขาได้รู้เลยว่างานชิ้นนี้คืออะไร เอาวัตถุประสงค์มาวาง สังเกตคือวัตถุประสงค์เขาเป็นยังไงคะ เป็นข้อข้อไหม ไม่ได้เป็นข้อเนอะ แต่เอา เอาดึงขึ้นมาติดกัน นี่คือข้อหนึ่ง นี่ นี่นะ เพื่อเปรียบเทียบเนี่ยคือข้อหนึ่ง ส่วนข้อสองคือเพื่อศึกษาความพึงพอใจ วัตถุประสงค์ข้อเดียวอาจารย์ไม่ค่อยโอเค อาจารย์ชอบสองข้อสามข้อ นะ สำหรับอาจารย์ธิดารัตน์นะคะ อ่ะ หนึ่งคือเปรียบเทียบผล สัมฤทธิ์ก่อนเรียนกับหลังเรียน อาจารย์จะบอกว่ายังไงมันก็น่าจะต้องหลังเรียนก็ต้องคะแนนสูงกว่าอยู่แล้วเนอะ ถ้ารูปแบบการเรียนการสอนเรามันไม่อุบาท หรือว่าเราทดลองผิดพลาด อุบาทจริงๆ ก่อนเรียนนะผู้เรียนเก่งกว่าหลังเรียนนะแกสอนผู้เรียนยังไง ใช่ไหม นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะผ่านเนอะ ต่อมาศึกษาความพึงพอใจนะคะ ก็คือดูว่าเขาโอเคกับไอ้ ห้า อี ไหม หรือว่าเรียนแบบเดิมมันโอเคกว่า อย่างเงี้ยค่ะ ขอให้มีวัตถุประสงค์สองข้อในการที่จะส่งงานวิจัย สำหรับในรายวิชานี้ ต่อมากลุ่มตัวอย่าง นะคะ กลุ่มตัวอย่างบ่งบอกว่า พี่เขาศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเจ็ด นะคะ แค่หนึ่งห้องเรียน อย่างเงี้ยคือกลุ่มตัวอย่าง ตอนที่อาจารย์เรียน อาจารย์เรียนว่าคือชื่อว่าตัวอย่าง แต่ราชภัฏไม่โอเคอะ ราชภัฏเรียกว่ากลุ่มตัวอย่างมา สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ไม่รู้หรอกก็กี่ปีนะคะ อ่ะ ก็ใช้กลุ่มตัวอย่างตามเขา สำหรับกลุ่มตัวอย่างของอาจารย์ธิดารัตน์นะ แต่ตอนนี้อาจารย์ไม่ฟิกแล้ว เพราะว่าอาจารย์ไปนั่งแก้ แล้วก็ปรากฏว่าอาจารย์ผู้ใหญ่ก็แก้ให้เด็กอีกนะ อาจารย์ก็เลยรู้สึกว่า เออ สงสารนักศึกษา นักศึกษาจะไป defend เก่งอย่างอาจารย์ก็คงจะลำบาก คำว่ากลุ่มก็คืออาจารย์อะทดลองกับครู ทดลองกับนักเรียน ทดลองกับผู้ปกครอง อย่างเงี้ยเรียกว่าสามกลุ่มตัวอย่าง แต่อันเนี้ยเขาทดลองกับแค่นักเรียนอย่างเดียว อาจารย์จะเรียกเขาว่าตัวอย่าง นี่คืองานวิจัยที่อาจารย์เขียน แต่สำหรับนักศึกษาแล้วเนาะ จะไปบอกกับอาจารย์พี่เลี้ยงอาจารย์นิเทศเนาะ ถ้ามันเหนื่อยมากเนาะ ก็ใช้ตามความนิยมนะ มันก็ไม่ได้ผิดถึงฆ่าใครตาย นะ คำว่ากลุ่มเนาะ จะกลุ่มหรือไม่กลุ่มเนาะ ก็ ก็แล้วแต่นะคะ แต่สำหรับอาจารย์ถ้าจะเป็นกลุ่มก็คือ ผู้ปกครองหนึ่งกลุ่ม ครูหนึ่งกลุ่ม นักเรียนหนึ่งกลุ่ม อย่างเงี้ยเรียกว่ากลุ่มตัวอย่างสามกลุ่ม แต่ถ้าเป็นนักเรียนอย่างเดียวอาจารย์จะใช้คำว่าตัวอย่าง แต่หลังๆอาจารย์ก็เริ่มไม่ฟิกแล้วก็คือตามแต่ใจท่านนะคะ อาจารย์ก็ขี้เกียจไปสู้รบตบมือ นะ มันเป็นแค่ข้อความ คำคำเดียวเนอะที่เพิ่มเข้าไป ก็ถือว่าหนึ่งกลุ่มอ่ะก็พอพอไหวนะคะ ประมาณแนวๆนี้ ประชากรจริงๆจะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนกระทุ่มแบนทั้งหมด นะคะ อ่า อันเนี้ยหรือประชากรคือมห้าทั้งประเทศไทยเลย ก็ขึ้นอยู่กับการ defend นะคะ การ defend defend ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยแปลว่าเหมือนการไปแบบว่า ไปต่อโต้ดูเพื่อเป็นการพิทักษ์สิทธิ์ตัวเราเองอะค่ะ พี่เขาก็ทดลองภาคเรียนที่หนึ่งนะคะจำนวนหนึ่งห้องเรียน สติที่อาจารย์อยากจะให้พวกเรามีก็คือ หา ห้องหาเนื้อหาที่เราไปฝึกประสบการณ์และเป็นช่วงเวลาที่เราเก็บข้อมูลได้ ถ้าบัณฑิตนิพนธ์ต้องเก็บเทอมหนึ่ง เนื้อหาวิชาวิจัยอันเนี้ยอาจารย์ก็อยากจะให้เราอะหาเนื้อหาที่เป็นเทอมหนึ่ง เพื่อมันจะได้ไม่ต้องไปปรับเยอะนะคะ เอกสารประกอบการสอนสื่อเราก็ทำทีเดียวนะคะ มีอาจารย์ช่วยดูด้วย แล้วก็มีอาจารย์นิเทศช่วยดูตอนหลังอีกเนาะ งานมันก็น่าจะดีมากขึ้น กรณีที่สองนะคะ ถ้าสอนเทอมสองต้องทำบัณฑิตนิพนธ์เทอมสองก็ไปหาเนื้อหาเทอมสองมา ว่าเนื้อเรื่องไหนที่เหมาะสม เนื้อเรื่องที่เหมาะสมก็คือเนื้อเรื่องที่มันอยู่ครึ่งมาค่อนแรกอะ ถ้ามันบทหนึ่งนะ นักศึกษาเตรียมไม่ทันไปคุยกับอาจารย์พี่เลี้ยงไม่ทันนะคะ ผ่านเวลามาแล้วไปทดลองไม่ได้ อาจารย์ก็ไม่แนะนำ เวลาอาจารย์จะทำอะไรนะ อาจารย์จะคิดเสมอว่าช่วงเวลาไหนที่เหมาะสม แล้วอาจารย์ก็ค่อยไปดูหัวเรื่องนั้นขึ้นมานะคะ แต่ถ้าสอบกลางกลางภาคมันคือสองบทเนี้ย นักศึกษาสามารถขอสลับโยกบทสองซึ่งไม่ได้ทำวิจัยอะมาสอนก่อนได้ ก็แจ้งอาจารย์นิเทศไปว่าไม่มีผลกระทบกับนักเรียนนะคะ แล้วก็หัวข้อเนี่ยมันคนละหัวข้อกันไม่ได้เชื่อมโยงกันนะคะ ก็ก็ต้องฝึกพูดเนอะ เราต้องการอะไรอะ บางทีเรานิ่งอึนๆเนอะ แล้วก็แบบโมโหหงุดหงิด เออ แต่ไม่ได้ไปคุยกับเขาเนอะ ใครก็จะไปรู้นะคะ จำนวนนะคะ สี่สิบสอง คน ใช้แบบเจาะจง แบบเจาะจงแปลว่า ห้ามไปอธิบายกับคนอื่น เพราะว่ากลุ่มกลุ่มเนี้ยอาจจะไม่เหมือนกับประชากร ทวนเนอะ มีคนอยู่ร้อยคน แล้วอาจารย์เนี่ยก็ไปเฉพาะเจาะจงเด็กเก่ง สิบ คนแรก แล้วอาจารย์ก็จะเอา สิบ คนแรกมาอธิบายว่าเด็กร้อยคนเนี่ยเก่งเหมือน สิบ คนแรกอย่างเงี้ย เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ไม่ได้แปลผลได้จริงๆนะ เขาเรียกว่าแบบเจาะจง ไม่สามารถแปลไปหาประชากรได้ เครื่องมือนะคะ แผนการจัดการเรียนรู้นะคะ อาจารย์ทำคลิปวิดีโอไว้นะคะ ของปฐมวัยนะคะ อ่า ไปดูซะ อ่า ต่อมาของแนะแนวนะคะ อาจารย์ก็ทำคลิปไว้แล้วเหมือนกันนะคะ ตอนบรรยายตอนที่เราจะไปฝึกประสบการณ์กันน่ะ เออ อาจารย์ตัดคลิปไว้แล้ว เพราะรู้ว่าความทรงจำระยะสั้นนะคะ เสร็จแล้ว มีแผนก็บอกมาว่ากี่แผน รวมแล้วกี่ชั่วโมง พี่เขาก็บอกว่าอาจารย์ธิดารัตน์บอกว่าขั้นต่ำคือหกชั่วโมง พี่เขาก็เลยเอามาหกชั่วโมงเป๊ะ อาจารย์ก็บอกว่าเออได้ เพราะว่าอาจารย์บอกแล้วว่าหกชั่วโมง ก็โอเคนะคะ หกชั่วโมงพี่เขาซัดมาสองร้อยห้าสิบหน้า <laughs> อาจารย์อ่านตาแฉะเลย สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์นะคะ ก็มีค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็ T-test นะคะ นี่คือข้อมูลที่เป็นบทคัดย่อ ย่อหน้าที่หนึ่ง ถ้าเป็นงานเรา เราก็เอาวัตถุประสงค์มาใส่ เอากลุ่มตัวอย่างมาใส่ บอกมาว่าทดลองเมื่อไหร่ เครื่องมือคืออะไร สถิติที่ใช้มันคืออะไร เขามีอะไรอะ เอาข้อมูลเรามาใส่ตามนั้น เนี่ยคือวิธีการทำที่ง่ายที่สุด ทวนเนาะ ไปเปิดบทคัดย่อที่เราเปื้อมเปื้อมาสักสามอัน แล้วก็ดูว่าแต่ละบทอะเขามีอะไรบ้าง แล้วเราก็เอาข้อมูลของเราอะค่ะมาใส่ตามตำแหน่งของเขา ก็จะมีโอกาสถูกใจอาจารย์นิเทศมากขึ้น ผลการวิจัยพบว่าให้ใส่อะไรบ้าง ให้ใส่ตอบวัตถุประสงค์ข้อ